พี่น้องนี่มาเก็บพริกวันนี้นะคะ ผลงานของเรานี่ค่ะ นี่คือพริกขี้หนูสวนนะจ๊ะทุกคนนี่คือต้นของเขานะ แต่ก็เก็บเฉพาะที่มันแก่นะคะ ทุกคนที่มันจะไม่แก่เราก็เอาไว้ก่อนนะแล้วหน้าเราก็มาเก็บใหม่นะ ฝากชมคลิปด้วยนะไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายจะพามาเก็บพริกจ้ะทุกคนเนี่ยวันนี้ จะมาเก็บพริกกัน ดูพี่น้องให้ดูอะไร มีเขียดด้วยเห็นปะ เห็นเขียดไหม นี่เขียด <laughs> เขียดตัวเล็ก เรามาเก็บพริกกันค่ะ นี่จ้ะทุกคน ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ <laughs> เสียดายอ่ะต้นก็เหี่ยวแล้วเนี่ย ในตลาดถุงละ20นิดนึง ทุกคน สีเขียวเดี๋ยวไปแยกเอา เสียงตัด <laughs> ดูทุกคน เห็นไหมจ๊ะ ใช้มือเก็บนี่ง่ายกว่าอีกนะเนี่ย ใช้มือเก็บง่ายกว่า เอาไปตากแดดพี่น้องเสียดาย เอาไปตากแดดไว้ ทำพริกป่น ดูพี่น้องจ้ะ เยอะมาก ต้องฉีดยากันยุงเข้ามานะ เพราะว่า <laughs> ยุงเยอะมาก ทุกคนดู เก็บเพลินเลยจ้า มือไวกว่ากรรไกรอีก <laughs> สวยๆ เห็นไหมคะนั่นน่ะ ดู พี่น้อง เยอะมาก นี่เก็บไปเรื่อยๆ ต้นนี้ยังเก็บไม่หมดเลย <laughs> ตัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ เยอะมาก สุก ลูกที่สุก ว้าแดงเต็มไปหมด เห็นปะ ดูข้างบน มีหอยด้วยเห็นปะ <laughs> หอย กินสบายใจเลย นี่ยุงกัดตายนะเนี่ยรู้ปะ คือชอบเข้าป่าก็อย่างเงี้ยแหละ ยุงก็กัด ดูเพลินๆจ้าเพื่อนๆพี่ๆดูกันเพลินๆนะจ๊ะ ดูคลิปเพลินๆจ้าฝากด้วยนะ ฝากชมคลิปด้วยนะ ธรรมชาติค่ะ เมื่อวานเดินไปที่ตลาดใช่ไหมแล้วก็เลย เห็นเขาขายอยู่เนี่ย แล้วก็เลยแกล้งถาม <laughs> ถุงเท่าไหร่คะ20อุนิดนึงพี่น้อง โอ้คิดถึงพริกต้นนี้เลยอะ อย่างว่าแหละเขาก็รับมาเนาะ เขาก็คงไปรับเขามาแหละเขาไม่ได้ ปลูกเองหรอกในตลาดเนาะ โอ้ย นี่เพื่อนๆจ้ะ ประมาณนี้แหละเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เก็บไปเรื่อยๆจ้ายาวๆ จนจะหมดนั่นแหละ เอาเขียวไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวไปคัดเอา อันไหนเขียวเราก็ เอาไปไว้กิน อันไหน สีแดงเราก็ไปตากแดด <laughs> ได้ที่เท่านี้เท่านี้เลยทุกคน <laughs> เหงื่อแตกเลย พี่น้องป้องไป เหงื่อแตกเลยจ้า นี่ทุกคน คนจ้านี่จ้านี่ยังไม่หมดนะ เหลืออีก 2-3 ต้นนั่นนะ เห็นปะ ดูหอย ดูหอยจ้าทุกคน นี่ มันกินใบมันเฉยเลย นู่นเหลือ 2-3 ต้นนั่นนะ สุกเต็มเลยอ่ะ โอเคพี่น้องเหนื่อยละ พักก่อนแค่นี้ก่อนนะคะไปก่อนนะ โอ้ นี่จ้ะทุกคนดู เดี๋ยวจะเก็บให้หมดนั่นแหละเนี่ยนะเห็นปะ นี่ไปแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีจ้า